QDHouse Review วันนี้นะคะแนนจะมารีวิวแบบบ้าน QD-004 ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับแนนน้องหน้าแป้นอีกเช่นเคยค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะแนนยืนอยู่บนบ้านเดี่ยวทำเลดีย่านเมืองเลนนะคะทุกคนก็เลยจากตรงนี้ไปเทศบาลตำบลเมืองเลนเพียง2 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะแล้วก็บ้านหลังนี้ค่ะพื้นที่ใช้สอยนะคะ80 ตารางเมตรไม่รวมโรงจอดรถค่ะแล้วก็พื้นที่บริเวณรอบๆกว้างเหมือนกันนะ48 ตารางวาราคาล้านกลางๆเองค่ะ ราคาก็ดีเวอร์เพื่อนๆและก่อนจะเข้าไปชมแบบบ้านนะคะแนนขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube QDHouse ของเราด้วยค่ะ ตามมาเลย ตอนนี้ค่ะแนนยืนอยู่บนพื้นที่โรงจอดรถค่ะเพื่อนตรงนี้นะคะกว้าง 5.5 เมตรค่ะเพื่อนแล้วก็สูงเกือบ 3 เมตรเลยนะคะแล้วเพื่อนจะเห็นว่าตอนนี้แนนจอดรถเก๋งชิดซ้ายตรงนี้1คันนะแล้วเพื่อนจะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้ค่ะสามารถจอดรถกระบะหรือว่ารถเก๋งอีกคันได้เลยแล้วก็จะมีเทอร์เลสตรงนี้นะคะเพื่อน ค่ะตอนนี้นะคะบริเวณตรงนี้นะคะเราก็จะมีสเต็ปเบรกล้อตรงนี้ให้เพื่อนค่ะแล้วก็บริเวณ terrace ตรงนี้เพื่อนจะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะกว้างนะคะเราสามารถที่จะตั้งโต๊ะจิบกาแฟ ร้อนๆตอนเช้าได้นะแล้วก็มุมด้านหน้าบ้านตรงนี้ค่ะเพื่อนก่อนที่จะเข้าไปบ้านเราก็จะแบบแนะนำหน้าบ้านนิดนึงนะนี่เลยพื้นที่บริเวณหน้าบ้านตรงนี้แต่งสวนเล็กๆได้อินเสิร์ตมา แล้วตรงมุมหน้าบ้านตรงนี้ก็จะมีแบบว่าผนังบางใบเก๋ๆให้ตรงนี้นะคะสวยเหมือนกันนะคะเพื่อนจะเป็นแบบสไตล์โมเดิร์นสมัยใหม่นะคะและมาดูด้านในบ้านกันก่อนอื่นในขอถอดรองเท้าก่อนนะคะ เฮ้ยเพื่อนตรงนี้มีจุดปลั๊กให้ด้วยค่ะแล้วก็ตรงด้านในเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตรงนี้นะคะเข้ามาตรงนี้เพื่อนๆก็จะเจอกับห้องโถงนะคะห้องโถงตรงนี้น่ารักมากเลยก็จะมีจุดปลั๊กตรงนี้ให้นะคะสำหรับติดตั้งทีวีเนาะแล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะ built in ในส่วนของตัวโซฟาแล้วก็โต๊ะเล็กๆในการวางหนังสือได้นะแล้วก็นี่เลย เรามีใส่แบบว่าโคมไฟเก๋ๆให้ตรงนี้ได้นะเพราะแบบเวลาเราแบบนั่งกินขนมหน้าทีวีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนมันจะแบบชิคๆนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ บ้านแบบสำหรับครอบครัวเล็กๆนะอยู่กัน2คนอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแบบเป็นผู้หญิงแบบโสดๆฉายเดี่ยวแบบแนนนะก็เป็นแบบบ้านฟังก์ชัน2ห้องนอน2ห้องน้ำ2พื้นที่จอดรถค่ะและแนนจะพาเพื่อนมาดูห้องนอนห้องที่1กัน ห้องนอนห้องที่1ค่ะเพื่อน กว้างเหมือนกันนะคะ วางเตียง6ฟุตได้นะคะสำหรับห้องนี้นะกว้างไม่กว้างก็คือแบบวางเตียง6ฟุตอะคุณนะสำหรับหัวนอนนะคะเพื่อนจะหันหัวนอนไปทางด้านนี้หรือว่าหันไปทางด้านนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวด้วยนะมาดูกันตามแนนมาเลยอุ๊ย ห้องน้ำไม่ใช่เล็กๆนะคุณห้องน้ำไม่ได้เล็กเลยนะดูดินี่แล้วก็จะมีกั้นโซนเปียกแห้งให้เรียบร้อยเลยนะคะนี่ค่ะก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเปียกก็จะอาบน้ำไปชุบๆนี่เลยแล้วก็ตรงโซนนี้ก็จะเป็นโซนเขาเรียกว่าอะไรนะปลดทุกข์ของเรานะคะก็จะเป็นพวกสุขภัณฑ์ต่างๆตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็กระเบื้องคุณ กระเบื้องมี texture นะจ๊ะนี่ตรงกระเบื้องนะคะเรามี texture ด้วยนะคะก็จะแบบมีลายดอกไม้เก๋ๆนะเขาปูทั้งผนังทั้งผืนเลยคุณสวยมาก นี่ค่ะ มาดูห้องนอนห้องที่2กันอ่ะระหว่างทางนะจ๊ะก่อนที่จะไปถึงห้องนอน2เพื่อนเพื่อนจะเห็นว่าบริเวณตรงนี้นะคะเรายังมีพื้นที่โถงตรงนี้ให้ค่ะและพื้นที่ตรงนี้นะคะมีพื้นที่ที่สามารถใช้งานได้จริงด้วยนะคะก็คือมุมนี้คุณอาจจะวางเป็นชั้นเล็กๆได้นะหรือว่าวางแบบเป็นโต๊ะวางของจุกๆจิกๆได้แล้วก็มุมนี้เลยเพื่อนถ้าเป็นแนนนะแนนอะจะบิ้วเป็นตู้วางหนังสือค่ะหากใครที่มองไม่ออกว่าจะเป็นยังไงอินเสิร์ตมา แล้วก็มาดูห้องนอนห้องที่2กัน สำหรับห้องนอนห้องที่2นะคะเพื่อนๆห้องนอนห้องที่2เนี่ยขนาดจะเท่ากับห้องนอนห้องที่1เลยนะคะค่อนข้างที่จะกว้างค่ะต่างกันแค่ไม่มีห้องน้ำในตัวเฉยๆนะเพื่อนนี่คุณสามารถที่จะวางเตียง6ฟุตได้เช่นกันนะคะหรือถ้าใครที่อยู่คนเดียวหรือว่าคุณเลี้ยงสัตว์นะใช้เป็นห้องเลี้ยงสัตว์หรือว่าใช้เป็นห้องนอนรับแขกหรือว่าเก็บของหรือว่าทำงานก็ได้ค่ะ มาดูห้องน้ำห้องที่2กัน ในส่วนของห้องน้ำห้องที่2นะคะก็จะอยู่ติดกับห้องครัวนะคะเพื่อนๆด้านนี้เลย ค่ะห้องน้ำห้องที่2นะคะเพื่อนเราก็ยังคงมาตรฐานโครงการค่ะนี่เลยใส่กระจก temper กั้นโซนเปียกแห้งให้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสุขภัณฑ์นะคะสำหรับปลดทุกข์นะคะทุกคนแล้วก็ตรงด้านในตรงนี้ค่ะเราก็จะมีในส่วนของโซนอาบน้ำให้นะคะ มีจุดติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยเหมือนเดิมนะทุกห้องเลย มาดูในส่วนของห้องครัวกันค่ะ สำหรับห้องครัวนะคะเพื่อนจะอยู่ติดกับห้องน้ำนะคะแล้วก็ตรงครัวตรงนี้ค่ะเพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นครัวแบบ Open Plan แต่ว่าบ้านหลังนี้เขาก็จะมีความแบ่งความเป็นสัดส่วนให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่เลยนะคะแล้วก็เคาน์เตอร์นะคุณเคาน์เตอร์คือเคาน์เตอร์เพราะว่านี่เลยเคาน์เตอร์ใหญ่มากแล้วก็กว้างมากเลยนะคะคุณสามารถทำกับข้าวอะไรตรงนี้ได้นะ ดีมากเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของโซนซักล้างนะคะอยู่ด้านนอกด้านนี้เลย ในส่วนของเฉลียงหลังบ้านนะคะเพื่อนตรงนี้จะเป็นโซนซักล้างนะคะเขาทำออกมาให้ตรงนี้นะคะมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะตรง terrace ข้างหลังตรงนี้นะคะเพื่อนสามารถที่จะตากผ้าได้นะไม่ต้องไปตากหน้าบ้านนะคะตากหลังบ้านตรงนี้ได้แล้วก็ตรงนี้ค่ะเราก็จะมีจุดก๊อกมีอะไรให้เรียบร้อยเลยนะคะและตรงนู้นเพื่อนก็จะเห็นว่าเราแถมในส่วนของตัวแท้งน้ำ 1,000 ลิตรแล้วก็ปั๊มน้ำให้คุณด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปตรงด้านหน้ากันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับแบบบ้านแบบ QD 004 ค่ะก็หลังนี้นะคะราคาไม่แพงเลยจริงๆนะราคาไม่ถึง2ล้านนะเพื่อนราคาอยู่ที่ 1.75 ล้านเท่านั้นเองนะคะและก็ทำเลนี้นะเพื่อน private สุดๆไปเลยนะคะอยู่ติดกับรีสอร์ทด้วยนะระเบียงดาว 95 นะคะแล้วก็ในส่วนของ ระยะทางนะคะไปเทศบาลเนาะประมาณ2 กิโลเมตรค่ะแล้วก็ห่างจากตลาดนะคะเพียง4 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะและหากใครที่จะไปในส่วนของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะระยะทางอยู่ที่9 กิโลเมตรค่ะและห่างจากเซ็นทรัลเฟสติวัลเพียง 10.5 กิโลเมตรเท่านั้นสำหรับใครที่อยากได้บ้านราคาประหยัดราคาดีขนาดนี้คุณคุ้มค่ามากเลยนะสนใจนัดเข้าชมโครงการก่อนนะคะหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะโทรได้ที่ 0824264414 น้องนาแป้นคนนี้ยินดีให้บริการค่ะ สำหรับวันนี้ก่อนที่จะจากกันไปนะคะขอฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของเราด้วยนะ บ๊ายบาย